หลายปีผ่านไปจีเนจิคาวะคามิไม่ได้เป็นเพียงนินจาอีกต่อไปเขาได้กลายเป็นผู้สืบทอดวิชานินจาอิงะอย่างเป็นทางการเป็นอาจารย์ผู้ถ่ายทอดความรู้ให้กับคนรุ่นหลังแต่ไม่ใช่เพื่อจุดประสงค์ในการต่อสู้หรือการสอดแนมอีกต่อไปหากแต่เป็นการรักษาวิถีนินจาให้คงอยู่เขาเปิดเผยความรู้บางส่วนสู่สาธารณะเพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ถึงแก่มินแท้ของนินจาไม่ใช่แค่ในฐานะนักฆ่าผู้ลึกลับแต่ในฐานะ ผู้ฝึกฝนตนเองอย่างหนักผู้เปี่ยมด้วยวินัยและความเข้าใจในธรรมชาติเขาได้เขียนหนังสือและให้สัมภาษณ์เพื่อบอกเล่าเรื่องราวของนินจาในมุมที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อนวิถีนินจาไม่ใช่แค่การต่อสู้ด้วยดาบหรือการซ่อนเร้นในเงามืดแต่มันคือการรู้จักตนเองการเข้าใจถึงความสมดุลของงชีวิตและการค้นพบสันติสุขภายในใจจินอิจิกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สงบและเปี่ยมด้วยปัญญา บาดแผลจากอดีตได้หล่อหลอมเขาให้กลายเป็นผู้ที่เข้าใจชีวิตยอย่างลึกซึ้งและเรื่องราวของฮันโซที่เคยเป็นคู่ปรับกลับกลายเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นและเข้าใจในความหมายของการให้อภัยในที่สุดทั้งสองสำนักทั้งอิงะและโคกะตัวได้พบกับความรองดองเมื่อความขัดแย้งเก่าเก่หลายปีผ่านไปจินอิจิคาวามิไม่ได้เป็นเพียงนินจาอีกต่อไปเขาได้กลายเป็นผู้สืบทอดวิชานินจาอิงะอย่างเป็นทางการ เป็นอาจารย์ผู้ถ่ายทอดความรู้ให้กับคนรุ่นหลังแต่ไม่ใช่เพื่อจุดประสงค์ในการต่อสู้หรือการสอดแนมอีกต่อไปหากแต่เป็นการรักษาวิถีนินจาให้คงอยู่เปิดเผยความรู้บางส่วนสู่สาธารณะเพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ถึงแก่นินแท้ของนินจาไม่ใช่แค่ในฐานะนักฆ่าผู้ลึกกลับแต่ในฐานะผู้ฝึกฝนตนเองอย่างหนักผู้เปี่ยมด้วยวินัยและความเข้าใจในธรรมชาติเขาได้เขียนหนังสือและให้สัมภาษณ์ เพื่อบอกเล่าเรื่องราวของนินจา